จะใช้ exocytosis ซึ่งรูปเนี่ยอยู่หน้าถัดไปน้อง คือตรงนี้ สามรูปนี้ โอเคไหมน้องต้องเข้าใจว่าถ้าเป็นของแข็งเราดูดไม่ได้เราก็ต้องเอาสร้างไซโตพลาซึมไปโอบล้อม โอเคไหมเรียก phagocytosis ถ้าเป็นของเหลวเราก็ทำช่องดูดขึ้นมา เรียกว่า pinocytosis โอเคไหมแต่ถ้าของเหลวนั้นต้องการความเฉพาะเจาะจง เราจะมีตัวจับพิเศษไปจับสารที่เราต้องการ จะเรียกว่า receptor mediated endocytosis โอเคไหมก็คือมีตัวจับเฉพาะพิเศษ เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นพี่เดาว่าถ้าข้อสอบจะออกอีกครั้งหนึ่งก็มันคงไม่ออกซ้ำรูปเดิม แต่จะออกซ้ำรูปข้างๆ ก็คือรูปในกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน โอเคไหมนี่คือสารใหญ่ โอเคไหมฮะ น้องก็ดูเลยสารใหญ่ก็เช่นของมีขนาดใหญ่เช่นโปรตีน ของที่ยังไม่ได้ย่อยทุกประเภท ต้องใช้พวกนี้หมด โอเคไหมเช่นข้อสอบบอกว่าหยดน้ำมัน โปรตีน พวกนี้ใช้วิธีไหน ต้องใช้วิธีนี้หมด คือสารใหญ่ ถ้าเป็นสารเล็กจะต้องเป็นสารที่ผ่านการย่อยแล้ว หรือเป็นแก๊ส พอมาดูสารเล็ก สารเล็กก็จะแบ่งเป็นสองแบบ คือแบบใช้พลังงานกับแบบไม่ใช้พลังงาน โอเคไหมเอาแบบใช้พลังงานก่อนง่ายกว่า แบบใช้พลังงานก็คือน้องอยากเอาอะไรไปไว้ที่ไหน น้องก็จัดการตามใจชอบน้อง โอเคไหมฮะ เช่น โซเดียมโพแทสเซียมปั๊ม ซึ่งระบบประสาทน้องถ้าน้องกลับไปทบทวนดีระบบประสาทน้องจะพบว่าโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มคือการเอาโซเดียมไว้ข้างนอก เอาโพแทสเซียมไว้ข้างใน ให้มันอยู่อย่างนั้นตลอดกาล ซึ่งมันเป็นการฝืนความจริงถูกไหม เพราะความจริงต้องมีเท่าๆกันทั้งสองฝั่งถูกไหมคะ มันเป็นการฝืนความเป็นจริง ก็ต้องปั๊มเอาไว้ คือใช้พลังงานอัดให้เกิดการผลักโซเดียมไว้ข้างนอก แล้วเอาโซเดียมมาไว้ โพแทสเซียมมาไว้ข้างใน หรือเวลาน้องปล่อยกรดในกระเพาะ กรดถูกไหมคะ กรดคือโปรตอน ในกระเพาะน้องจะปล่อยกรดลงในกระเพาะ เราก็จะใช้โปรตอนปั๊ม ปั๊มกรดจากข้างนอกกระเพาะเข้ามาไว้ในกระเพาะ เข้าใจไหมเนี่ยคือโปรตอนปั๊ม เพราะกรดเนี่ยเป็นโมเลกุลขนาดเล็ก กรดกรดเกลือถูกไหมคะ สามารถแตกตัวแล้วก็ออกเป็นโมเลกุลขนาดเล็กเข้ามาได้ โอเคไหมครับ โปรตอนปั๊มเนี่ยคือ active transport คืออยากไปไหนก็ไป จัดความข้นตรงข้ามกับความเป็นจริง แต่ถ้าเป็นสารเล็กแบบไม่ใช้ เอ ที พี ก็จะแบ่งเป็นแบบใช้ตัวพากับแบบไม่ใช้ตัวพา ถ้ามีตัวพามาเกี่ยวข้องคือ facilitated diffusion หมายถึงจะใช้ลำเลียงสารมีขั้วขนาดเล็ก วงเล็บเลย มีขั้วขนาดเล็ก คือการแพร่ของสารมีขั้วขนาดเล็ก มีสามอย่างประกอบกันคือหนึ่งแพร่ แพร่หมายความวิ่งจากสารวิ่งจากมากไปน้อย สองสารนั้นต้องมีขั้ว มีขั้วคือละลายน้ำได้ดี โอเคไหม แล้วก็อันที่ แล้วก็ต้องมีการผ่าน อันที่สามก็คือผ่าน ช่องโปรตีนพิเศษ นี่คือหน้าตาของ facilitated diffusion วิ่งจากมากไปน้อย สารนั้นต้องมีขั้ว ก็คือละลายน้ำได้ดี โอเคไหมแล้วก็วิ่งจากมากไปน้อย แล้วต้องมีช่องโปรตีนช่วยในการนำพา เรียกว่า facilitated diffusion facilitated แปลว่าการอำนวยความสะดวก diffusion คือการแพร่ คือการแพร่แบบอำนวยความสะดวก โอเคไหมแบบแรก ได้แล้วนะ มี สาม อย่างนะ อันที่ สอง diffusion diffusion เนี่ยจะพูดถึงการวิ่งจากสารมากไปหาสารน้อยเท่านั้น แบบไม่มีเยื่อกั้นด้วยนะ คือสมมติน้องมีสารมาก ค่อยๆ แพร่กระจายไปยังบริเวณที่มีสารน้อยกว่า เรียกว่าปรากฏการณ์แพร่คือ diffusion แต่ถ้าเมื่อไหร่น้องมีเยื่อหุ้มเซลล์กั้น แล้วสารมากวิ่งไปสารน้อยทะลุเยื่อหุ้มเซลล์ เราจะเรียกตัวนี้ว่า dialysis โอเคไหมคะ อันนี้สำคัญเพราะข้อสอบเคยออก น้องหลายคนตอบไม่ได้ dialysis คืออะไรคะคำตอบ dialysis คือการแพร่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ โอเคไหมเพราะการแพร่มันจำกัดแค่ว่าวิ่งจากมากไปน้อย โอเคไหม dialysis คือวิ่งจากมากไปน้อยและมีเยื่อกั้น โอเคไหมคะ โอเคไหมแต่ถ้าออสโมซิสเนี่ยมันหมายความว่าบริเวณนี้สารมาก บริเวณนี้สารน้อย แต่มันวิ่งข้ามผ่านไม่ได้ มันก็เลยให้ใครวิ่งแทน น้ำวิ่งแทน เข้าใจปะออสโมซิสคือภาวะที่การแพร่เกิดขึ้นไม่ได้ ก็เลยให้น้ำวิ่งแทน เพราะบริเวณนี้สารมากน้ำน้อย บริเวณนี้สารน้อยน้ำมาก เพราะฉะนั้นน้ำก็เลยจะวิ่งจากตรงนี้ไปหาตรงนี้แทน เพื่อปรับความเข้มข้นให้เท่ากัน เนี่ยคือนิยามของมัน ถ้าน้องเข้าใจภาพมันก็จบละ ข้อสอบก็ถามตรงๆว่าเป็นแบบไหนหน้าตาเป็นยังไง โอเคไหมคะนะขออีกนิดนึง อีกนิดนึงตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวเสริมนิดนึงตอนในพูดต่อแล้วก็คือเรื่องของการสื่อสารระหว่างเซลล์นะ น้องต้องไปรู้มาว่าเซลล์พืชเซลล์สัตว์สื่อสารต่างกันยังไง อะไรเป็นของพืชอะไรเป็นของสัตว์ และสำคัญระยะใกล้ระยะไกล ตรงนี้นะคะน้อง เนี่ยออกข้อสอบถามเลยพลาสโมเดมาตาเป็นของสัตว์ถูกหรือผิด ผิด gap junction เป็นระยะไกลในสัตว์ถูกหรือผิด ผิด gap junction เป็นระยะใกล้ในสัตว์โอเคไหมคะแต่ถ้าระบบประสาทกับระบบฮอร์โมนจะเป็นระยะไกลในสัตว์พืชไม่มี โอเคไหมแต่ถ้าเป็นพวก paracrine autocrine คือการหลั่งสารในระยะข้างเคียงเช่นควบคุมเซลล์ข้างเคียง autocrine คือควบคุมเซลล์ตัวเองพวกนี้เป็นระยะใกล้อันนี้สรุปให้แล้วนะตรงนี้กาดอกจัน โอเคไหมจบละเรื่องเซลล์โอเคไหมคะงั้นเดี๋ยวให้พักสักครู่โอเคไหมแล้วเดี๋ยวเรามาต่อที่เหลือกัน ต่อมานะคะน้องมาเรามาต่อบทถัดมานะคะคือบทเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพหรือ taxonomy โอเคไหมเรื่อง taxonomy เนี่ยนะคะน้องความยากอยู่ตรงไหนความยากอยู่ที่มันเยอะ เยอะมาก มันเป็นเรื่องที่เยอะมากต้องดูความสำคัญนะคะ taxonomy เนี่ยมีทั้งหมดห้าอาณาจักร โอเคไหมห้าอาณาจักรนะต้องดูนี้มีห้าอาณาจักรนะคะห้าอาณาจักรหลักๆโอเคไหมบวกไวรัสรวมเป็นหก ข้อสอบเนี่ยจะออกสองในห้าอย่างครั้งล่าสุดเลือกมาเป็นอาณาจักรสัตว์ กับแบคทีเรียถูกไหมโอเคไหมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ taxonomy เนี่ยถ้าน้องจัดลำดับของเรื่องให้ดีมันจะง่ายหนึ่งก็คือน้องต้องจัดก่อนว่าแบ่งชีวิตเป็นห้าประเภท โอเคไหมแต่ละห้าประเภทเนี่ยคุณสมบัติลักษณะเด่นเขาคืออะไร ต้องได้ โอเคไหมคะอันที่หนึ่งก่อนคือน้องตอนแรกเปิดมาปุ๊บเนี่ย taxonomy เนี่ยพี่จะสรุปให้น้องเลยว่า ห้าอาณาจักรเนี่ยลักษณะของเขามีอะไรเป็นลักษณะเด่นของเขา เกณฑ์ที่บอกว่าน้องจะอยู่ในอาณาจักรไหนต้องดูห้าเกณฑ์ที่มีมาลักษณะพอน้องไล่อาณาจักรเสร็จแล้วเขาก็จะแบ่งอีกพอเขาน้องเข้าอาณาจักรไหนแล้วเขาก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่ย่อยของเขาไปเรื่อยๆทีนี้พี่จะมา mark จุดที่บอกว่าข้อสอบชอบออก โอเคไหมว่าเป็นจุดสำคัญอ่ามาเลยนะคะเริ่มมาเลยนะอาจากโมโนราเนี่ยน้องต้องระวังตัวหนึ่งที่ต้องกาไว้เลยก็คือเรื่องของ ตัวนี้ ไม่มี embryo นะไม่มี embryo เขาจะไม่บอกว่าไม่มีเนื้อเยื่อโดยตรงแต่เขาจะบอกว่าไม่มี embryo ขึ้นมาคำว่าไม่มี embryo สื่อหมายความถึงว่าไม่มีเนื้อเยื่อ โอเคไหม โอเคไหมคะนี่คือคำว่าโมโนรานะที่ออกข้อสอบอีกอันหนึ่งที่โมโนราชอบใช้คือตรงนี้ ฉี่หนู ภาษาอังกฤษฉี่หนูชื่อว่าเลปโตสไปราเป็นกลุ่มเดียวกับแบคทีเรีย เลปโตสไปรา โอเคไหมหรือฉี่หนูนั่นเองตรงนี้ออกข้อสอบต้องรู้ฉี่หนูเป็นปรสิตที่อยู่ในหนู แบคทีเรียอยู่ในหนูเลปโตสไปราภาษาอังกฤษอะไรคือฉี่หนูตรงนี้ต้องรู้โอเคไหมคะ อีกอันหนึ่งที่ข้อสอบชอบเล่นคือตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ ก็คือตรงนี้นี่ โดเมนอาเคีย อาเคียเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของแบคทีเรียเป็นแบคทีเรียยุคโบราณกิ่งนี้น้องดูที่ดีๆนะคะ ข้อสอบจะเริ่มออกแล้วข้อสอบครั้งล่าสุดถามเรื่อง อาเคียถูกไหมกับ ยูแบคทีเรียถูกไหมคะแต่ยังไม่เคยลงลึกถึงสี่ญาติพวกนี้ โอเคไหม เพราะฉะนั้นกิ่งนี้นะคะกาดอกจันสำคัญมากเพราะมันมีสิทธิ์ที่จะออกต่อยอดมาอีกว่าพอน้องรู้เรื่องยูแบคทีเรียกับอาเคียแล้วเดี๋ยวมันต่อมาที่ตรงนี้เลย โอเคไหมว่าตัวไหนทำอะไรทำอะไรอยู่ในพุน้ำร้อนหรือสร้างมีเทนชอบเค็มจัด พวกนี้ต้องรู้ โอเคไหมพวกนี้เป็นแบคทีเรียยุคโบราณจะอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมเช่นอุณหภูมิสูงสูง เค็มจัด หรืออยู่ในพุน้ำร้อน โอเคไหมพวกนี้ นะคะตัวนี้นี่คือลักษณะของโดเมนตรงนี้ตรงนี้กาดอกจันนะอาเคีย อ่าข้ามมาที่สองโปรติสตาเนี่ยโปรติสตาเนี่ยไม่ค่อยได้ออกข้อสอบเท่าไหร่ โอเคไหมคะโปรติสตาเนี่ยออกข้อสอบหลังๆเนี่ยมาไม่ค่อยได้ความนิยมเท่าไหร่ โปรติสตาที่จะออกข้อสอบนิยมอยู่ตรงนี้ คือตรงสาหร่าย กายสาหร่ายดีสาหร่ายมีสตามิโนพิลล่า คอโรไฟตาแล้วก็โรโดไฟตาสามตัวนี้สาหร่าย น้องพยายามจำชื่อของสาหร่ายนิดนึงว่าชื่อนี้เป็นสาหร่ายสีอะไร โอเคไหมเช่นผมนางเป็นสีแดงอย่างเงี้ยหรือคอเลราเป็นสาหร่ายสีเขียว แล้วก็สไปโรไจราเป็นสาหร่ายสีเขียวแต่ถ้าสไปรูริน่า เป็นสาหร่ายสีน้ำเงินแกมเขียวอยู่ในกลุ่มเดียวกับแบคทีเรียตรงนี้นะคะตรงนี้นะถ้ากลับไปดูตรงนี้ นี่สไปรูริน่าอยู่ตรงนี้กาดอกจันไว้เกลียวทอง เป็นแบคทีเรียเป็นน้ำเงินแกมเขียว แต่สไปโรไจราตรงนี้ เป็นสลายสีเขียว เห็นไหมดอกจันไว้นะระวังสับสนนะ และอีกตัวที่น้องต้องรู้คือราเมือกชื่อว่าราเมือกแต่ดันเป็นโปรโตซัวเข้าใจไหมราเมือกเป็นโปรติสตากาดอกจันราเมือกไม่ใช่ราระวัง โอเคไหมนี่เป็นจุดที่ระวังนะเป็นจุดสะดุดนะเรื่องเรื่อง taxonomy เนี่ยอนุกรมวิธานเนี่ยน้องจุดเดียวที่น้องจะพลาดคือจุดสะดุดมันจะมีจุดสะดุดอยู่สี่มีจุดสะดุดเนี่ยวางเป็นระยะระยะเวลาเราอ่านก็อ่านไปเรื่อยๆแล้วก็ระวังจุดสะดุด โอเคไหมถ้าน้องอ่านไปเรื่อยระวังจุดสะดุดนะน้องก็จะทำข้อสอบได้โอเคไหมคะส่วนอาณาจักรพืชให้น้องดูเรื่องท่อลำเลียงไว้ ว่าพืชชนิดไหนมีท่อลำเลียงพืชชนิดไหนไม่มีท่อลำเลียง โอเคไหมคะพืชเนี่ยนะคะน้องให้เน้นดูเรื่องท่อลำเลียงว่าอะไรมีท่อลำเลียง อะไรไม่มีท่อลำเลียง โอเคไหมดูท่อลำเลียงนะดูเมล็ด นะที่สองที่ต้องดูนะท่อลำเลียงดูเมล็ดอะไรมีท่อลำเลียงอะไรมีเมล็ดอะไรไม่มีเมล็ดดูเมล็ดและสุดท้ายคือให้น้องดูเรื่องดอก รังไข่ผลว่ามีหรือไม่มีเพราะฉะนั้นเกณฑ์ในการแบ่งพืชเนี่ยมีสามอย่างเองคือหนึ่งท่อลำเลียง เมล็ด แล้วก็ดอกรังไข่ผล โอเคไหมน้องดูดีๆว่าพืชชื่อต่อไปนี้มีสี่อย่างนี้มีสามอย่างนี้เป็นยังไง ซึ่งก็จะมีกลุ่มเยอะแยะเลยที่ไล่มาให้ตั้งแต่กลุ่มเฟิร์นกลุ่มมอสกลุ่มอะไรเงี้ยไล่มาเรื่อยๆโอเคไหมคะเช่น ชื่อคล้ายๆกันข้าวตอกฤาษีอยู่กลุ่มมอส แต่ธูปฤาษีอยู่กลุ่มพืช พืชดอก อย่างเงี้ยต้องระวัง โอเคไหมคะนะพวกนี้พืชพืชไม่น่าจะมีอะไรมากน้องก็ดูตัวนี้ดีๆแล้วก็ดูที่เฟิร์นดูที่เฟิร์น ให้น้องดูคำว่าซอรัสให้ดีตรงนี้ นี่กาดอกจันซอรัสนี่นะคะซอรัสตรงนี้ ตรงนี้ sorus โอเคไหม sorus เป็นลักษณะเด่นเฉพาะในเฟิร์นกับคำว่า circinate vernation คือการที่ใบอ่อนมันม้วนเป็นลานนาฬิกา โอเคไหมสองอันนี้เป็นลักษณะเด่นของเฟิร์น โอเคไหมต้องระวังเพราะเห็นคำสองคำนี้ sorus หรือ circinate vernation น้องต้องนึกถึงกลุ่มเฟิร์นเป็นหลัก ต่อมาคือกลุ่มพืชดอกนะคะพืชดอก พืชดอกเนี่ยจะแบ่งเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่ ให้น้องระวังตรงนี้ดีๆว่าเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่ต้องแยกได้ โอเคไหมโดยเฉพาะเรื่องของท่อลำเลียง นะตรงนี้นะ สมบัติใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่ตรงนี้กาดอกจัน ให้แยกให้ดี โอเคไหมคะ นะ แล้วก็ดูตรงนี้ ชื่อพืชดอกแปลกๆที่ไม่น่าจะใช่พืชดอก นอกจากน้องดูใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่นะให้ดูพืชดอกแปลกๆที่ไม่ใช่พืชดอกเช่น จอกแหนไข่น้ำสนทะเลสมปฏิพัทธ์ สไลหางกระรอกสไลข้าวเหนียวเพราะฉะนั้นตัวอย่างอีกอย่างสุดท้ายก่อนจะไปเรื่องพืชน้องจะต้องรู้ว่าพืชเขาจะไม่พูดเป็นกลุ่มแต่เขาจะพูดเป็นชื่อเลยเช่น ย่านลิเภา เราต้องรู้ว่าย่านลิเภาเป็น เฟิร์น เข้าใจไหมงั้นเพราะฉะนั้นพืชเนี่ยจะแบ่งหลักเป็นสี่กลุ่มเอง เนี่ยแล้วน้องก็จำตัวอย่างของเขา แล้วก็จำสมบัติสามอย่างว่าเมล็ด ท่อลำเลียงแล้วก็ดอก โอเคไหมคะแยกกลุ่มพวกนี้ให้ดีๆนะสำหรับพืชอ่ะมาดูถึงเรื่องที่ถัดมาคือ fungi fungi เนี่ยออกล่าสุดคือออกเรื่องระบบสืบพันธุ์ ของแต่ละหน่วยของแต่ละ division ย่อยของ fungi ว่าแต่ละ division เนี่ยสืบพันธุ์อะไร เราก็ต้องไปดูมาว่าพวกนี้ใช้อะไรสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศแบบอาศัยเพศกับแบบไม่อาศัยเพศใช้อะไร โอเคไหมคะ น้องไปดูนี้นะข้อสอบออกมาล่าสุดเนี่ยออก fungi มาแล้วก็ให้ถามว่าระบบสืบพันธุ์ของแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไง โอเคไหม แต่ถ้าเป็นโอเน็ตจะถามง่ายกว่านั้นจะถามตรงๆเลยว่า ถ้าเป็นอะไรนะ ให้รูปเห็ดมาถูกไหมคะแล้วก็ถามว่าอยู่ในกลุ่มไหน ก็ตอบเลยว่า Basidio ถูกไหม Basidiomycota สืบพันธุ์โดยใช้ basidiospore โอเคไหมคะแล้วน้องต้องดูด้วยนะว่าเห็ดกลุ่มเห็ดเป็นกลุ่มเดียวที่สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเท่านั้น โอเคไหมและก็กลุ่มเพนิซิลิน โอเคไหม Penicillium notatum จะสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเท่านั้น ส่วนที่เหลืออีกสามอีก อีก อีกสามกลุ่มคือ Asco Zygo แล้วก็ Chytridio เนี่ยสามกลุ่มเนี่ยสืบพันธุ์ได้ทั้งสองแบบ ไปดูเรื่องระบบสืบพันธุ์ของรามาให้ดีๆ ตรงนี้เป็นประเด็นที่ออกข้อสอบต่อได้ แล้วมันจะมีตัวพิเศษสองตัวคือ Basidio กับ พวกกลุ่ม fungi imperfecti ก็คือกลุ่มที่ไม่สมบูรณ์พวกนี้มันสองกลุ่มนี้จะสืบพันธุ์ได้แค่อย่างเดียวอันนึงจะเพศเท่านั้นอีกอันนึงต้องไม่อาศัยเพศเท่านั้น โอเคไหมครับ